ค้าเข้าไปที่แอปพลิเคชัน PetKit นะคะ จากนั้นนะคะไปกดเครื่องหมายบวกนะคะ Add Device ด้านขวามือนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงจะเจอคำว่า PetKit Cozy ค่ะ ลูกค้ากดเข้าไปนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกตรง Wi-Fi กด Next นะคะ ตรงนี้นะคะกรอก username แล้วก็ password ให้ถูกต้องนะคะ และแนะนำนะคะใช้สัญญาณ 2.4G เท่านั้นจากเราเตอร์ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ ตัวสัญญาณที่เป็น 5G จะทำการเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ จากนั้นกดไปที่ Setup ด้านล่างค่ะ แอปก็จะพาเข้าไปที่หน้าตัว Setting ของตัว iPhone นะคะ เลือกสัญญาณ Wi-Fi ไปเลือกคำว่า PetKit Cozy นะคะ จากนั้นก็รอให้ทำการเชื่อมต่อสักครู่หนึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนทำการเชื่อมต่อลูกค้าจะต้องกดแช่ 5 วินาทีที่ตัวเครื่องเป็นการปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะ จากนั้นก็กลับไปที่หน้าตัว PetKit นะคะ ไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะกำลังทำการเชื่อมต่อจะวิ่งจาก 0% ไปถึง 100% นะคะลูกค้า พอถึง 100% แล้วนะคะ ลูกค้าก็กดดันด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมตั้งชื่อเครื่องด้วยนะคะ จะเป็นชื่อน้องแมวน้องหมาก็ได้นะคะ จากนั้นก็ไปเลือกชื่อสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ หรือว่าจะตั้งใหม่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปที่ตัว PetKit Cozy นะคะ แล้วก็ไปกด power on ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเล่นได้เลยค่ะ ลูกค้าจะเป็นอุณหภูมิแมนนวลก็ได้นะคะ ปรับเอาเองก็ได้ค่ะ